สวัสดีครับผมชื่อจีโน่ครับวันนี้ผมจะมา เออไม่ใช่สิลองเจ้าแบมบูตัวนี้นะครับ นี่ครับ ใส่ประมาณครึ่ง ครึ่งของฝานี้นะครับ นี่ครับ ถ้าเทเราต้องไปเทข้างนอกครับกลัวมันตก ไม่แสบปากนะครับ ค่อยๆนะครับถ้าวางเร็วเดี๋ยวมัน ปุ๊บหล่นหล่นลงไปนะครับ ผมจะ เอาสักยี่สิบวินาทีนะครับให้ คนคนกำกับดูนะครับว่าวินาทีถึงแล้วหรือยังยี่สิบวิ ห้าสี่สามสองหนึ่ง
เป็นไงครับน้องจีโน่แสบปากไหม อ่ากลัวกลัวปากได้ครับ ก็น้ำยาบ้วนปากแบมบูนะครับก็ จะบอกว่าเหมาะได้สำหรับเด็กก็สามารถอมได้นะครับ ก็สำหรับใครที่ทักถามเข้ามานะครับว่า เอ่อบ้วนปากนะครับแล้วแสบปากไหมนะครับก็จะบอกเลยว่าไม่แสบปากนะครับเด็กก็สามารถอมได้นะครับก็ส่วนใครที่สนใจนะครับก็สามารถทักไลน์นะครับเข้ามา ติดต่อซื้อได้นะครับโอเคน้องจีโน่ครบแล้วลูกอ๋อบ้วนปากเลยลูกบ้วนปากเลยนะครับ
ผมยี่สิบขวบเฮ้ยผมแปดขวบนะครับ
โอเค อ่า อ่าโอเคก็ สำหรับใครที่สนใจนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสอบถามเข้ามานะครับก็ราคาไม่แพงเหมือนเดิมนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับอ่าน้องจีโน่ไปแล้ว
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับผม